วัสดีค่ะพ้อกับช่องยายมง
เบิ่งมันกระดูดีน่ะนะ
มื้อนี้สิมาแกงหน่อไม้
หมอว่าก็บ่ทันได้ถึงว่าสิฟอกดอกว่าสิเฮ็ดเส้นไว้
แกงหน่อไม้กับก้อยกุ้งค่ะพี่น้องค่ะ
เขาว่าอายุหลายเขาก็เลยบ่เฮ็ดให้
กุ้งฝอยค่ะล้างทำความสะอาดเรียบร้อย ก้อยใส่บักกอกค่ะพี่น้อง ก้อยใส่บักกอก
ตำอยู่บ่สัตว์บัว
แซ่บๆยามมื้อเช้าค่ะ
แช่ไว้สักก่อน
เออ
น้ำจะนางปั่นไว้ค่ะน้ำจะนางเขียวๆค่ะพี่น้อง
แต่ว่ามัน มันบ่งาม
ผักหูเสือบ่
เออ
อัน ถ้าเอากิ่งมันไปเหน็บได้
แข็งแรงกว่านี้ได้แล้วจากนี้ มันไปแล้วเขาสิเหน็บฟอก
แต่มันกินเอามาดอกก็เอาอยู่น้ำขางทางอยู่ไหม
อืมเอามาไว้แต่ใส่บาตรใส่แผลกันดีเด้เป็นเปี้ยกินหยัง
ต้นหญ้าดอกคิ้วตัวหญ้าใส่แผลดี
บาดนี้
ข้าวเบียร์ค่ะนี่
กินหลาย ก็ไปตลาดโดนแถวพะไง มีธุระทางอื่นนำบ่
พอใส่มาใหม่ๆปลาใหม่ๆบ่แม่นปลาตาย
ต้ม
ซุ่มกินบ่อึดละเด้ ต้มใส่ผักกะแยงปลาคอปานนั้นนะ
ตะไคร้
สมัยอันอยู่โพชัย
เอา เอามาตำป่นใส่บักพริกดิบหอม
มาอยู่บ้านนี่บัดนี้
ๆหน่วยมีหั่นล่ะ
คิวบ่ยาคิวบ่โสม โสม บ่
บวบลงไปค่ะ
มาบ่ห่วง เรียนเรียน ถึงว่าอยู่สมัยคนนี้แม่แม่
ผักกระแยงลงไปแล้วค่ะ
สิซื้อหยังนำพ่อใหญ่เถิง
ว่าผมนะ
เออมา
สุกแล้วพี่น้อง แกงหน่อไม้ฮ้อนๆกินกับก้อยกุ้ง
อืมเป็น เลยว่า
ต่อไปเราก็สิมาก้อยกุ้งแล้วค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง
สำบาย
ก้อยกุ้งฝอย ใส่บักกอก
มันดอยแล้ว อยู่
มาเลย กับเสียงรถผ่านบ่ โอ้ยรถบักทัวมันไป
อีเงาะอีกวนแต่ละบักว่าของ
ยังบ่สุกปานใดค่ะพี่น้อง
หอมหอมไป
สับสับสับแล้วก็สิตำค่ะ
อืม
ใส่บักกอกส้มๆพี่น้อง บักกอกยังบ่ทันสุก
หอยไว้นี่ละ
กินหน่วยดิบไปก่อนค่ะสับใส่
แล้วว่าผู้ใดเรียนบ่เฮ็ดกินนะบ่ สวนใด
จากนั้นก็ตำเลยค่ะให้มุนๆให้บักกอกมุนค่ะความส้มก่อน
จะเปิดรถหรอบ่
ความส้มจั่งสิได้ออกค่ะ
ฮะ
ตำมะกอกแล้วแหลกแล้วก็เอากุ้งลงไปเลยค่ะ พริกค่ะ ข้าวคั่วหอมๆค่ะพี่น้อง น้ำปลาร้า น้ำปลาค่ะ ผงชูรสค่ะ ต้นหอม ปรุงเครื่องเบิดแล้วยั่วใส่กันเลยค่ะ ชิมรสค่ะ แซ่บคักล่ะพี่น้อง โอ้ก้อยกุ้งใส่บักกอกแซ่บคักพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ กินนำกันเด้อค่ะ
ของ
เดี๋ยวละพี่น้องตำกุ้งฝอยใส่บักกอก
อันนั้นก็ยังรอดอยู่
ไปนำกันบ่เฮาซะสิพาไปเตียงนึงไปบ่ต้องไปคะแนนดอกไปจักหน่อย มึงส่งค่าซ้ำจะโลดบ่ยาก ไปเดี๋ยวสิพาไป สวยจักหน่อยกัน
เวลาเขามาเราไป
แล้วแล้วจ้าพี่น้อง ก้อยกุ้งฝอย ใส่บักกอกแซ่บๆ กินกับแกงหน่อไม้ร้อนๆใส่ผักกะแยงค่ะ
ก็มาซอยงานเฮาตลอดหลายปู่
ผักหลายๆอย่างจ้าพี่น้อง
แม่นบ่ยา
ผักอยู่ในรั้วในสวนค่ะ
งานนี้เราช่วงเดี๋ยวที่ไปเขียนนะว่า
ผักธรรมชาติของเรา กินกับก้อยกุ้งแซ่บๆค่ะ คลิปนี้ยายมงก็ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้อง
อิหยัง ทุ่งหนองโพไปฮอดสี่แยกทางหน้ากลางบ้านแล้วก็เลี้ยวลงทางวัดป่า
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ยายมงนำแหน่เด้อค่ะ
โอ้ต้ม ชุ่มปูนกับแกงใหม่ก็สิแซ่บ
คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
จบสวัสดีค่ะแล้ว